ข่าวการจัดงาน เทศกาลลิ้นจี่พันธุ์ค่อมและของดีสมุทรสงคราม ปี สองห้าหกแปด พร้อมด้วยผู้แทนพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงคราม ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม และผู้แทนผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลลิ้นจี่พันธุ์ค่อมและของดีสมุทรสงคราม ปี สองห้าหกแปด ครั้งที่ สอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ณ วัดบางเกาะเทพศักดิ์ ตำบลแควอ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่ของจังหวัดสมุทรสงคราม ให้ระบายผลผลิตออกสู่ตลาดโดยเร็ว โดยในปีนี้มีผลผลิตออกสู่ตลาดในปริมาณมากกว่า สามพันห้าร้อย ตัน รวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทเศษ นะครับ ก็ต้องถือว่ามาก อันนี้เฉพาะงาน นะครับ ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ก็เพื่อว่าวันสุดท้ายเนี่ยตรงกับวันแรงงานนะครับพี่น้องอันดีมากๆนะครับ เพราะว่าอากาศอย่างนี้ไม่ได้มีทุกปีนะครับ ปีหน้าเราก็ต้องมาดูประชาชนที่หยุดในวันนั้นเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อลิ้นจี่มากๆนะครับ อุณหภูมิเหมาะสมนะครับ อากาศเย็นนะครับ ก็ทำให้กลางฤดูแล้วนะครับ ออกมาเกือบเดือนแล้วเข้าไปเช็คอินเข้า